นักกีฬาวิ่งคบเพลิงคนที่สาม นายสุพนัทชัยนาเคน นักกีฬาฟันดาบสากล เกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บิดาชื่อนายสลันชัยนาเคน มารดาชื่อนางสาววิภากรชาวนาฟาง ประวัติการศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้า โรงเรียนนวมินทราชินุทิศหอวังนนทบุรี ประวัติด้านกีฬา ติดหนึ่งในสี่ตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เพื่อไปแข่งขันรายการเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ณ ประเทศอุซเบกิสถาน เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันกีฬาฟันดาบระดับเอเชีย รายการ ซี เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบสาม ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทองแดงประเภททีม รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี รายการการแข่งขันกีฬาฟันดาบเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี รายการการแข่งขันกีฬาฟันดาบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงิน รุ่นประชาชนประเภททีม
ทั้งหมดขวาหัน ขณะนี้นักกีฬาวิ่งคบเพลิงกำลังจุดไฟในกระถางคบเพลิง และไฟกีฬาในกระถางคบเพลิงลุกโชติช่วงขึ้นแล้วนับเป็นสัญญาณประกาศให้ทุกคนทราบว่ากีฬาประเพณีหอวังนนท์เกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ภายใต้แนวคิด ดินแดนอันต้องมนต์หอวังนนท์เมืองเทพนิยาย ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว
แสง